สวัสดีอีกแล้วครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ขอให้รวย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 นะครับวันนี้มาแนะนำหรือรีวิวปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดองค์ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ขนาดนิ้วผม เดี๋ยวมาเปรียบเทียบนี่กล้องส่องนะครับ ไปเปิดดูข้างในนะหลวงปู่ทวดนี้ออกที่วัดโล่สุทธาวาสนะครับ จังหวัดอ่างทอง เมื่อปี 2552 นะครับผม ก็ได้เช่าและเก็บมาไว้นานละ ตั้งแต่ 52 ปี 53 9 ปีนะครับผมดูด้านหลังเนาะเดี๋ยวแตกงัดมาก ใช้คัตเตอร์งัดนะครับอ๋อหลุดพอดีหลวงปู่อยากออกมา นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นยันหลวงปู่นะครับ ปู่ทวดวัดโล่สุทธาวาสนะครับ แท้แน่นอนนะครับนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ก็ชื่นชอบก็กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะหาหลวงปู่มาให้รับชมกันทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมมาตลอดนะครับผมนี่นะครับกล่องก็แท้นะครับผมแท้เลยคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดี FC ทุกท่านขอให้รวยๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ